ในทุกๆเดือนสิงหาคมของทุกปีค่ะที่ไต้หวันจะมีคนนับแสนคนค่ะมารวมตัวกันเพื่ออัปเดตเทรนด์และเทคโนโลยีการผลิตล้ำสมัยอัจฉริยะกันค่ะภายในงานที่ชื่อว่า Intelligent Asia ค่ะ งาน Intelligent Asia นะคะจัดขึ้นที่ไทเน็ก1และ2นะคะบูธเยอะมากๆเลยค่ะประมาณ 4,500 บูธถ้านึกไม่ออกว่ามันใหญ่แค่ไหนเนี่ยให้ทุกคนนะคะลองนึกถึงสนามฟุตบอลใหญ่ๆแบบ2สนามเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งสินค้าหลักๆนะคะที่เขามาจัดโชว์ในงานนี้นะคะก็ได้แก่พวก AI Automation นะคะ Robotic Warehouse Logistics and Cold Chain แล้วก็กลุ่ม 3D Printing ค่ะ ไต้หวันนะคะเป็นเพียงแค่เกาะเล็กๆค่ะถ้าพูดถึงจำนวนประชากรแล้วเนี่ยมีเพียงแค่1ใน6ของประชากรที่เทียบกับประเทศไทยเท่านั้นเองค่ะและจริงๆแล้วไต้หวันนะคะแม้จะเป็นเมืองแห่งชานมไข่มุกที่ทุกคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วยังเป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีการผลิตเซมิคอนดักเตอร์อีกด้วยค่ะ และอย่างเงี้ยไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมคะว่าทำไมประเทศนี้เขาถึงได้มี revenue capital เนี่ยสูงมากๆเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกันค่ะว่างานนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจถึงได้ดึงดูดผู้คนตั้ง 200,000 คนนะคะที่เดินทางมาในงานนี้กันถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันค่ะ งานนี้เราได้เห็น AI เข้ามามีส่วนร่วมในเทคโนโลยีการผลิตมากที่สุดเท่าที่ดิฉันเคยสัมผัสมา เราได้เห็น AI ใน Machine Vision เป็นการใช้งาน Random Bin Picking ค่ะในการสุ่มหยิบชิ้นงานจาก Solomon และดิฉันยังได้เห็น AI ในหุ่นยนต์จากบูธ Necom ค่ะที่ทำให้หุ่นยนต์เนี่ยรับรู้และตอบสนองกับสภาพแวดล้อมได้คุณสังเกตเห็นกรอบสีเขียวนั่นไหมคะนั่นนะคะเกิดจากเซ็นเซอร์ค่ะที่คอยตรวจจับความเคลื่อนไหวใน robot ค่ะเพื่ออะไรคะเพื่อ robot เนี่ยจะได้รู้และป้องกันอันตรายและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานอีกด้วยค่ะ และ AI ในการจัดการพลังงานอย่างเช่น Solution AI สำหรับควบคุมเครื่องปรับอากาศในอาคารจาก Advantech และดิฉันยังได้เห็นความหลากหลายของหุ่นยนต์ค่ะตั้งแต่หุ่นยนต์ขนาดใหญ่อย่าง FANUC Cobot แบรนด์ CPC ซึ่งเป็น cobot ที่มีขนาดเล็กมากๆค่ะแต่กลับมีความแม่นยำมากๆหุ่นยนต์สำหรับเซมิคอนดักเตอร์แบรนด์ Hiwin ค่ะ ไปจนถึงหุ่นยนต์ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ อย่างเช่น เอามาทำแพนเค้ก เอามารินเหล้า ก็ดูเก๋อีกแบบนะคะ ทำให้รู้สึกว่า robot เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ใกล้ตัวมนุษย์เรามากขึ้นค่ะ เราได้เห็นการนำเสนอโซลูชัน ASRS ขนาดใหญ่ค่ะ ที่ผู้ชมจะได้เห็นการทำงานร่วมกันที่หลากหลาย เช่นโซลูชันจาก Toyota Material Handling ค่ะ ที่ได้มาโชว์ความเร็ว ความซับซ้อน และความหลากหลาย จะเห็นว่าหุ่นยนต์เหล่านี้ทำงานร่วมกันได้อย่างไหลลื่นมากๆค่ะ คุณจะได้เห็นว่ามี AMR วิ่งแนวราบ ขณะเดียวกันก็มี robot ขนาดใหญ่และขนาดเล็ก คอยวิ่งสลับส่งชิ้นงานระหว่างกันในโรงงาน ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันจะช่วยยกระดับความอัจฉริยะขึ้นไปได้จริงๆค่ะ เห็นหลายๆบูธนะคะ มีการทำงานร่วมกันกับแบรนด์ผู้ผลิตชิป GPU ยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่าง NVIDIA อีกด้วย ซึ่งตอนนี้นะคะ AI เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของ Generative AI หรือ ChatGPT ที่คนทั่วๆไปเขาใช้กัน แต่เป็นการพัฒนาเทคโนโลยี AI ในสินค้าอุตสาหกรรม อย่างเช่นพวกเทคโนโลยีอัจฉริยะแล้วด้วยค่ะ เป็นยังไงล่ะคะทุกคน ว้าวไหมล่ะคะ เอาละค่ะ ดิฉันอยากจะขอสรุปประเด็นเกี่ยวกับประเทศไต้หวัน ให้ทุกคนได้รู้จักสัก 2 ข้อแล้วกันนะคะ ข้อแรกค่ะ ไต้หวันนะคะ เป็นประเทศที่อยู่ใกล้ประเทศไทยมากๆนะคะ แล้วดิฉันก็ทราบมาว่านักลงทุนที่ไต้หวันนะคะ มีความสนใจที่จะเข้ามาก่อตั้งนะคะ ธุรกิจใหม่ๆในประเทศไทยมีหลายโปรเจกต์เลย หนึ่งในนั้นที่ดิฉันทราบก็คือโปรเจกต์ที่จะเป็นผู้ผลิตโรงงาน PCB ในไทยนะคะ ซึ่งดูแนวโน้มแล้วก็เหมือนกับจะดีนะคะ อาจจะมีการจ้างงานแรงงานคนไทยเพิ่มมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยดิฉันก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยรีบเร่งในการปรับตัวเองนะคะ ขยับตัวเองให้เข้ามาศึกษานวัตกรรมต่างๆ จากประเทศไต้หวันเนี่ยให้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นค่ะ และต้องเข้าไปอยู่ใน supply chain ของเขาให้ได้ค่ะ ข้อ 2 นะคะ หลายๆเทคโนโลยีที่ดิฉันเห็นนะคะ ดิฉันคิดว่าประเทศไทยเราเอื้อมถึงนะคะ หมายถึงว่าเราสามารถจะนำเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาปรับใช้ในบ้านเราได้ แล้วดิฉันก็หวังนะคะว่าในสักวันหนึ่งค่ะประเทศเราสามารถที่จะเปลี่ยนจากผู้ใช้งานกลายไปเป็นผู้ผลิตนวัตกรรมใหม่ๆเหล่านี้ได้ในสักวันหนึ่งค่ะ งาน Intelligent Asia ที่ทุกท่านได้รับชมไปนั้นกำลังจะเข้ามาจัดแสดงที่ประเทศไทยเรากันค่ะ ในงานวันที่ 6-8 มีนาคมค่ะ 2025 ค่ะ ที่ไบเทคบางนาฮ103 และ 104 ค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดอยากตกเทรนด์นี้นะคะ ล็อกเวลาเอาไว้แล้วมาพบกันนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามรายการ ASAP รายการที่จะเสิร์ฟความรู้ด้านเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการผลิตที่ไวที่สุดเร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ผ่านช่อง Factory Choice ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ